ให้เยาวชนของเราหรือว่าเด็กรุ่นใหม่นะครับห่างไกลจากยาเสพติดและบุหรี่ไฟฟ้าที่กำลังจะเข้ามาถึง
จากที่เราไม่เคยแบบตระหนักถึงในการสวมใส่หมวกกันน็อกเราก็เปลี่ยนมาเป็นการสวมใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งในการที่เราขับขี่รถจักรยานยนต์ค่ะ
เลิกเหล้าเนื่องจากอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตจากเดิม ผมจะเป็นส่วนหนึ่งในการแนะนำชักชวนเพื่อนและชาวบ้านเพื่อเข้าร่วมโครงการเพื่อจะทำให้สุขภาพดีขึ้น มีเวลาให้ครอบครัวการเงินก็ดีขึ้นครับ มีเงินเหลือเก็บ
เรามีองค์กรภาคีเครือข่ายหลายๆส่วนครับทั้งในพื้นที่ของพวกเรานะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับในการที่จะรณรงค์นะครับเพื่อที่จะให้เยาวชนคนรุ่นใหม่หรือว่าคนที่รู้พิษภัยในส่วนของบุหรี่ไฟฟ้าได้เลิกหรือไม่เข้าไปลองไม่เข้าไปใช้ในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า
ซึ่งตอนนี้ในชุมชนของเราเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เราสนใจนะครับในชุมชนเขาน้อยก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นครับในการให้เยาวชนและก็เด็กในเขตชุมชนเขาน้อยนะครับห่างไกลยาเสพติดครับ
ในเรื่องของการเกิดมัสยิดปลอดบุหรี่นะคะ เพื่อที่มุ่งเน้นในเรื่องของการช่วยลดละเลิกบุหรี่ในครอบครัว แล้วก็มุ่งเน้นในเรื่องของการส่งเสริมป้องกันรักษาสุขภาพเพื่อสู่ความยั่งยืนของชุมชนค่ะ
Kalau mula-mula kita berhenti, mula-mula kita berhenti, kita duk slow deh. Duk boleh slow tu kita tahap habis rokok masa tu. Kita tahap habis rokok, tak ada makan sekarang buat rokok. Cari ke buat baik dengan dia duk pegang lembu masa-masa tubuh tu eh. Tubuh tu rasa sedap duk lah ni.
คืออยากจะบอกว่าโครงการเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยค่ะณตอนนี้ก็คืออัลฮัมดุลิลละห์กับการที่ว่าชุมชนนี้มีคนที่สามารถที่เลิกได้ค่ะ
ผลตรงนี้นะคะจากที่ได้ร่วมโครงการมา1ปีนักเรียนไม่ได้เกิดอุบัติเหตุเลยผู้ปกครองตระหนักแล้วก็ยินดีปฏิบัติตามแล้วก็เป็นการที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีก็เป็นตัวอย่างของชุมชนด้วยค่ะชุมชนก็ได้เห็นตรงนี้แล้วก็ร่วมกันรณรงค์ค่ะ
แล้วก็เราถือว่าเราได้เป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับเพื่อนๆในมหาวิทยาลัยค่ะแล้วก็หนูนะคะแล้วก็เพื่อนๆได้พัฒนาตัวเองไปเป็นวิทยากรในฐานการเรียนรู้ของโครงการของสำนักงานขนส่งค่ะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับเพื่อนมหาวิทยาลัยและก็น้องๆในโรงเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะในการทำกิจกรรมร่วมกับมหาวิทยาลัยนะคะเราจะมีการจัดทำการประกวดออกแบบป้ายสื่อรณรงค์ภายใต้หัวข้อเกี่ยวกับการสวมใส่หมวกกันน็อกค่ะส่วนของชุมชนนะคะเราได้มีการจัดทำสื่อวิดีโอรณรงค์ในวันเทศกาลสำคัญต่างๆและในส่วนของโรงเรียนในชุมชนนะคะเราได้มีการจัดทำเป็นบอร์ดเกมค่ะโดยในแต่ละเกมนะคะเราได้มีการสอดแทรกความรู้และวิธีการการจัดการในการลดปัจจัยเสี่ยงด้านอุบัติเหตุบนท้องถนนลงไปด้วยค่ะ
คาดหวังว่าโครงการนี้เนี่ยนะครับจะช่วยให้เกิดการ การเรียนรู้การสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับความปลอดภัยบนท้องถนนนะให้แก่กลุ่มเยาวชนนักศึกษานะแล้วก็ประชาชนนะที่อยู่ในเขตพื้นที่ที่เราดำเนินการก็คือในเขตของตำบลควนปริงนะครับเรื่องของการสร้างกลไกการขับเคลื่อนมองว่าเรื่องพวกนี้นะครับมันต้องมีการติดตามและก็ต้องมีการหาแนวทางร่วมกันของคนที่อยู่ในพื้นที่นะมันถึงจะก่อให้เกิดความยั่งยืนได้ครับ
จากการดำเนินงานที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นการดำเนินงานเกี่ยวกับปัจจัยเสี่ยงในเรื่องของแอลกอฮอล์นะครับซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนะครับก็ได้รับผลตอบรับจากกลุ่มนักศึกษาบุคลากรมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีเป็นอย่างดีนะครับจะเป็นกิจกรรมที่สร้างการมีส่วนร่วมนะครับซึ่งแนวทางในการขับเคลื่อนต่อไปนะครับของนักรณรงค์สุขภาวะของมอนะครับก็ยังมีการขยายผลไปสู่หน่วยงานภายนอกนะครับและก็ภายในนะครับเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมและการออกแบบกิจกรรมรูปแบบกระบวนการดำเนินงานต่างๆนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการใช้ชีวิตและก็เป็นพื้นที่แห่งความสุขของนักศึกษาต่อไปครับ
ครับเราก็ได้มีการขับเคลื่อนโดยผ่านโรงเรียนสาธิตในมหาลัยของเราโดยการจัดนิทรรศการจัดกิจกรรมให้ความรู้และจัดพื้นที่ห้ามสูบเพื่อป้องกันนักสูบหน้าใหม่เกิดขึ้นเองครับ
ผมก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนนแต่ว่าที่ภูมิใจจริงๆก็จะเป็นการช่วยให้ผู้อื่นเนี่ยได้ตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนซึ่งผมมองว่าทุกชีวิตเนี่ยมันมีค่านะครับโครงการนี้ไม่เพียงแค่สร้างความเปลี่ยนแปลงในเรื่องพฤติกรรมของผู้ใช้รถใช้ถนนแต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการสร้างความปลอดภัยและลดการสูญเสียที่ไม่จำเป็นครับ